มีเสื้อน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ ตัวนี้แขนจะเป็นแขนแบบรอ5นะคะ คอจะเป็นคอระบายแล้วเสื้อเป็นลูกไม้แบบน่ารักน่ารักนะคะ ดูค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วนิ่มใส่สบายไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ผ้ามีซับด้านในให้นะคะ ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ มีอก36นะคะ38 40 42 44นะคะ ราคา 890 บาทนะคะ สวยมากๆ มี2สีนะคะ มีสีที่เปรี้ยวใส่ก็คือสีขาวนะคะ สีขาว แขนจะเป็นแขนแบบรอห้าน่ารักมากเลยค่ะ ใส่สบายมากๆเลยไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ ดูค่ะ สีชมพูก็น่ารักนะคะ ราคา 890 บาท มีอก 36 38 40 42 และก็ 44 นะคะ เป็นงานไซส์นะคะ สวยมากๆ มีซิปด้านหลังนะคะ แล้วก็ผ้าจะไม่ยาวมากใส่แล้วดูไม่แก่ น่ารักน่ารักนะคะ ดูค่ะ สนใจก็รีบทักมาเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ราคา 890 บาทเท่านั้นนะคะ หรือมาดูผ้าจริงได้ที่ร้านนะคะ ร้านเราอยู่ที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอดนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ